นักโทษคนนี้แอบดื่มน้ำประปาเกือบ10 ลิตรก่อนมื้ออาหาร จากนั้นเขาก็ออกกำลังกายด้วยการวิดพื้น 200 ครั้ง เมื่อรู้สึกว่าท้องใกล้ระเบิดเขาก็กลับไปที่โรงอาหารแล้วกินอาหารอย่างบ้าคลั่ง ขณะนั้นเองผู้คุมเดินเข้ามาตรวจตามปกติ เขาแกล้งไออย่างรุนแรงก่อนจะปล่อยของออกมาที่เท้าผู้คุมแบบจัดเต็ม ผู้คุมตกใจสุดขีดรีบพาตัวเขาไปที่ห้องพยาบาลทันที โดยไม่รู้เลยว่านี่คือแผนการที่เขาวางไว้ล่วงหน้าอย่างแนบเนียน หลังตรวจร่างกายอย่างละเอียด แพทย์ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ แพทย์กำลังจะออกจากห้องแต่เขากลับพูดขึ้นว่า ผมขอเข้าห้องน้ำหน่อย แพทย์จึงเรียกนักโทษอีกคนมาพยุงตัวเขาไปห้องน้ำ โดยไม่รู้เลยว่าคนที่มาคือผู้ร่วมแผนหลบหนีของเขา ทันทีที่เข้าห้องน้ำทั้งคู่ดึงขวดน้ำที่ซ่อนไว้ออกมาแล้วโยนทิ้ง เขาปีนขึ้นชักโครกไปหยิบชุดเครื่องมือที่ซ่อนไว้ก่อนหน้า จากนั้นพวกเขาเปิดประตูลับเล็กๆ ที่อยู่หลังผนังห้องน้ำเป็นทางเข้าอุโมงค์หลบหนี พวกเขาค่อยๆ ปิดประตูไว้ตามเดิมอย่างแนบเนียน ไม่ทิ้งร่องรอยใด ๆ ไว้เลย ปลายทางของอุโมงค์คือห้องเครื่องมือ ทั้งคู่ใช้โครงไม้ที่เตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วแอบอยู่ใต้ท้องรถขนของ ด้วยวิธีนี้พวกเขารอดพ้นจากการตรวจด้วยกระจกใต้ท้องรถของเจ้าหน้าที่ เมื่อรถมาถึงปั๊มน้ำมัน ทั้งคู่ก็ออกจากที่ซ่อนแล้วรีบหนีออกมา พวกเขาตรงไปยังรถสปอร์ตสีฟ้าที่เตรียมไว้ แต่นี่ยังเป็นแค่ก้าวแรกของแผนการหลบหนีทั้งหมด